โหสวยงามเลยพี่น้อง นี่คือองค์พญานาค ที่เราฝันเห็นตลอดเลย ลานล่างก็สิเป็นแม่น้ำโขงท่านผู้ชมครับนะฮะองค์พญานาคก็ถือว่า หันเสียนลงไปทางลุ่มแม่น้ำโขง นับว่าเป็นบุญและเป็นโชควาสนาพี่น้องเอ๋ยที่ได้มาเห็นและสัมผัสกับ องค์พญานาคที่สวยงามเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห บ่นึกว่าฝันเลยพี่น้องเอ๋ยว่าจะได้มาสัมผัสและ กราบสักการะองค์นะฮะพญานาคณจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะบอกกันเลยว่าสวยงามเบิ่งมีมนต์ขลังพี่น้องเอ๋ยเบิ่งมีพลังนะฮะเบิ่งมี ความสง่านะฮะ องค์พญานาคก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เคารพบูชานะฮะบนลุ่มแม่น้ำโขงของ ชาวลาวและก็ชาวพุทธทุกๆท่านในทีเดียวพี่น้องเอ๋ยโอ้โหบ่าวเองก็สั่นเลยพี่น้อง สั่นแล้วก็ตื่นเต้น
หลายคนเท่
โอ้โห งดงามอีหลี พี่น้องเอ๋ย ส่วนตัวบาวโบเองแล้วก็ขนลุกเลยพี่น้องขนลุกที่ได้มาเห็นและมาสัมผัส ที่แรกว่าสิพาแม่ไปกราบองค์พระธาตุพนมนะฮะบ่คิดว่าผ่านมาจะ เห็นองค์พญานาคและพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เข้ามาใกล้ๆบอกเลยว่า ขนลุก แม่เป็นยังไงแม่
โอ้ยงามงามงามจังหวะ
เสียงอิหยังน่ะ
เสียงหยังเนาะ
โอ้
สุดแสงหูแสงตาเนาะ โอ้
เดี๋ยวสิไปกราบองค์ก่อน
นะ
แม่ฟังได้ไหม จุดธูปก่อน แม่จะไหวแล้วบ่
มาแล้ว
ไหวแล้ว
ไปถูก13ดอก
จุดธูปบ่ล่ะ
ถูก13ดอก ถูก13ดอก <laughs> เสียงนี่ก็ถูก
เฮ้ย ฟันไหมฟัน หนู
ของเจ้าจักดอก
ค่อยจุดเพิ่นเลยไหมเพิ่นให้มาก็จุดเพิ่นเลย
อันนี้จะบ่นับ
บอกกันเลยว่างามไม่จะเลยไม่เห็นแม่น้ำโขงด้านล่าง มันเป็นแม่น้ำโขงเด้ ไม่ฟังนะแม่น้ำโขงเลย แม่น้ำโขงเลี้ยวมาเห็นองค์พญานาค โอ้ ฟังดีไหม บอกเลยว่างามขนาดพี่น้องเอ๋ย <laughs> ครั้งแรกที่ได้เห็น
ตาลงโพ